เต้นอะไร ดินเปิดเลยคลิป
ให้เปิดคลิปเหรอ เฮ้ยทำไมเสียงมันเบาๆวะ เสียงเกมโคตรดัง เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนแป๊บนึง เสียงเกมดังเกิน โอ้ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ เอ้ย เอาอะ Morgana ของจริงอะ invade เลย invade ไดน่า
เดินไล่ป่านะน่าจะโดนตื้มช้าเฮ้ยเดินลงกลาง
มาดิเพื่อน
เดี๋ยวมันดันลึกอยู่นะเพื่อน เข้ามา
วู้
ด้วย
One eternity later. 2,000 years later.
มาแล้ว <laughs> จะเป็นมะเร็งหรือไม่เกมนี้ เราต้องมาดูกันต่อไป
เดี๋ยวยาโซโอะเขาพิมพ์ว่าฟัง แหม แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดไอ้teemoเข้าไทยนี่ก็จะเห็นคำว่าฟัก เป็นประจำ
ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิว
ซับดีกว่าเพราะว่าปิงเขาต้องน้อยมากๆไปอยู่
นั่นสิ
ข้ามิง กดมาเลยเพื่อน อย่าไปหยั่งมัน skill ดันอ้าวแม่งไม่โดน
เฮ้ยมาดิ อันติไป อันติกลับไม่โกง ไปไหนอะ
อ้าว
อ้าว
ถามว่ามันเนี่ยไปไหนเหรออย่ามาทางนี้ได้ไหมเพื่อน โอเคไม่ใช่
อุ้ยโดนแล้วมาดิ ไปดิ ไปดิ เพื่อนบวกดิ บวก
เพื่อนบอกเลยเพื่อน คนปิงสองคนจะอยู่
คนปิงสองคนจะตามเอง ตัวนี้ โอ้โห ล็อกแมนเหมือนจับวาง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ skill ไม่โดนอะไรเลย
<laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ สวย เฮ้ย ตายไหมเนี่ย ฮิว โดนมังกรตี เฮ้ย
ไปนะ coolrin จะไปก๊อปอันตีทีโม่วับเข้าไป
ยังไม่ได้ก๊อปเลย
ตาย
ทำไมยาสุโอะต้องไปตายด้วยวะเนี่ย โอ้กำไม่ถึง
โอ้ยปิงนี่ก็ ดีจัง
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้อย่างเจ๋ง ไนซ์ซื่อโมกาน่านายทำดีมาก เซตมาแล้วครับเซตมาแล้วครับ
ผมเดจาวูอะครับ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเซ็ตมาเหรอ
เซตมาแล้วมันจะไปเผือกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เราป้องกันอยู่กันอยู่
แนะนำว่าให้ถอยโอ้โหอยู่กลางวงตีแล้ว coolrin ตาย
โมกาน่าล็อกโอ้โหแปด นี่ไงสวยเพื่อน ยืนขำเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามัน
ของ
อันตี้อันตี้อันตี้ดูว่าอันตี้
ขอสักคิวหนึ่ง ขอสักคิวหนึ่งอ่ะ
เอ้าพ่อหนุ่มตัวดำตาย
เฮ้ยมันมาป่ามันเดี๋ยวให้ ไปเข้ากูเลย ว่า
ปุ๊บ
ไม่ใช่อันติครับ
โอเคสวย
น้องกูลินเอา ว่าได้ครับ
เอาเกา <laughs> no
โอ้โห
โอ้
โอ้ยสนุกเย้ เดี๋ยว จะหักมาทางที่แกงแล้ว
โอ้โห
สโลว์ให้
เอ้ยระวังตายเอง เอาละฮะ <laughs>
อ้าวเชี่ยไอ้
มีตัวตายตัวแทน
มี คนที่ไหนเนี่ย มีก็วิ่งออกมาจากทุ่ง
เจ้าเป็น support ที่ดีมากเจ้าเคล
เยี่ยม
ข้าจะกดให้เจ้านะ
อย่าลืมกด report ให้ผมคนละทีด้วยนะครับ
<laughs>
มันถึงกด report ต่อดีกว่ามันไม่ทำอะไร ไม่เอาอะไรกับเพื่อน
เอา <laughs> อุ้ยกำทีโมมา
โอเค 1v1 ในป่า ผมกำลังไปมีฮิวให้ด้วยมีฮิวมาเสิร์ฟ
เฮ้ยระวังไดน่านะตามตูดอยู่ข้างหลัง ก็มาดีครับเอาชิบหายแรงเกิน
ฮิว
อุ้ยสวย <laughs> อู้ไม่มันมา
เชี่ยมอกระด้า อ้าวเชี่ยความฝังเดียวที่จะรอด ตายเถอะ
เฮ้ยโมกาน่ามาแล้ว
การวิ่ง
หวดมันหวดมัน
ได้ไม่ได้พร้อมเชี่ยแค่
หวดมันหวดมัน
เท่เลย
ฟาดฟาดฟาด
ไม่เอางั้นเราก็ดันกลาง
โหยาโซโฉดจังอ่ะขึ้นมาไกลมาก ดันไปลึกเลย อะไรปิ๊งปิ๊ง
มีคนหลงมีคนหลง มันตีผมไม่มีนะแต่ผมจะซับให้จบ ได้
เข้าวันเข้าวัน
คิว
สวย
โอ้รอดพอดีอ้าวแล้วกูได้คิว
ตรงนี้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 
วัด
<laughs>
ไอ้นี่ก็รอล้านอย่างเดียวเลย
คุณจะทำอะไรคุณ support คุณไม่ support คุณไม่ควรจะลาด
ผมช่วยเหลือ ไม่ช่วยเหลือเฉย
โอเคช่วยเหลือนะ
ไม่เคยเห็นเขาในเกมด้วยเลย
<laughs>
เยอะนะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เหมือนคุณจะรีบนะครับ
นี่กด R เฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามันเข้ามัน
กดอัลติให้อย่างไว
โอเคสวย
แล้วก็เผลอลาดไปด้วยเนี่ยทัดไม่ทัน
What อ้าวเฮ้ยเพื่อนโดนแล้วอ่ะ
ผมจากด้านนี้นะ
อ้าวกำ
อ้าวเหี้ยจู๊กเหรอวะ ย่าเวกูจะจู๊กผมแบบนี้ไม่ได้
เอ้ย เข้ามันว้าว ว้าวเจ๋ง เราช่วยกันชงนะชงแล้วก็กินแล้วก็ดื่ม ได้วัน โอ้ my god <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อู้ล็อกแรงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เกือบตาย กลับไปร้านแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเราได้เห็ดแล้วเราไปขโมยเห็ดมาได้4 ลูกเหรอได้แค่4 ลูก วาง เห็ด <laughs> วางเห็ด
เดี๋ยวถ้ามา
วาง
มันกลายเป็นทีโม่หรือเปล่า
นั่นนี่
กลายเป็นทีโม่
แล้วมันจะอยู่นานไหมเนี่ยไอเห็ดเนี่ย อู้เหยียบแล้ว อุ้ยเจ็บครับเจ็บ
เฮ้ย 300 วิเลยนะเท่ากับทีโม่ original เลย อยากได้รักในบ้านจังอะครับ
เฮ้ยยังเจ๋ง ไปครับ
ผมว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้ครับ
ไปครับข้ามันครับ สวย
กูรัดแม่นมาก
ลัดได้สวย
รัดแม่นมาก
เฮ้ยเฮ้ยมะเร็งโดนแล้ว โอ้ยมะเร็งนี่มะเร็งจริง เพื่อนทำไมเพื่อนชอบไปตายอ่ะ
เริ่มงอกปีกแล้วอ่ะ ผมจะรอดู
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย
ยังไม่เคยเห็นร่างท่านยอนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ปุ้ย มันไม่ฆ่ามันเลย
โอ้ย
เอาสิมันมา
เอ้ยหนูเอาหน้าป้อง
มันกดออกไม่ได้อะมันเข้าไปในป้อมแล้ว
โอเค
แก้แค้นให้เขากับมอร์กาน่า
เฮ้ยเพื่อนยืนนิ่งทำไมอ่ะ โอ้โหเกือบโดน
ไอ้เขาโคตรขิงเขายืนขิงต่อหน้านุเลย เรื่องวะ
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
แล้วใครมันตาม
<laughs> มาป้อมนี้ป้อมนี้ ตัวนี้มันโหดจริงๆ เฮ้ยเพื่อน อ้าว
เดี๋ยวนะ ใครเป็นผมอ่ะว่า
ตูม โหมันดูดเลือดแบบ สมแล้วที่ปรับมาใหม่เอากำ
เกือบแล้ว
Surprise.
โดนช็อปพี่ตายเลย โดนช็อปพี่อ้า
บ้านบึ้มกัน เฮ้ยโลกเขาบินไปแล้วโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห มันนี่ดิ โอ้
เอวะ
โหเลือดเด้งแบบโคตรเยอะ
อะไรอะตอน
ได้แล้วได้แล้วหน้าปกคลิปได้แล้วโอ้โหเลือดเด้งแบบเยอะมาก
ไปละ
เฮ้ยไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองกันหน้า
โอ้ตีโอ้ เห็นปะเห็นปะโคตรแรงรัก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  เฮ้ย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 ควอต้าควอต้าควอต้า เฮ้ยเพนต้าแล้วเข้าวู้
Quadra kill. Pentakill.
โอ้
เอเซ่
สุดจริงครับสุดจริง
Nice.